เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราที่มีกระแสข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ นั่นก็คือในรายของทางเทิร์นคูปไมเนอร์จอมทัพตัวเก่งจากทางอัตแลนตาหลังจากเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับต้นสังกัดและเป็น key man คนสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการผงาดคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาประกอบกับการที่เจ้าตัวเองก็เป็นอดีตศิษย์เก่าของทางอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่ของทีมเราด้วยสมัยที่พวกเขาทั้งคู่ยังอยู่กับทางอาเซตอักมาในลีกของประเทศเนเธอร์แลนด์บ้านเกิดของพวกเขาจึงถูกเชื่อมโยงเข้ามาเรื่องการย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลอยู่เป็นนิจ แม้ว่ามันจะมีการออกมาปฏิเสธในเรื่องดังกล่าวไปแล้วหลายต่อหลายครั้งก็ตามที ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็ออกมายืนยันสิ่งที่ทางช่องของเราได้นำเสนอล่วงหน้าไปแล้วตั้งแต่เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนว่าสโมสรที่จริงจังในดีลนี้และมีโอกาสที่จะได้ตัวทางคูปไมเนอร์มากที่สุดก็คือทางม้าลายยูเวนตุสหาใช่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราหลังจากพวกเขามีการดำเนินการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในการเข้าทาบทามนักเตะกับทางต้นสังกัดของเขาแล้ว ข่าวเจาะพิเศษยูเวนตุสได้ยื่นข้อเสนอแรกอย่างเป็นทางการให้กับทางอัตแลนตาเพื่อเซ็นสัญญากับเป้าหมายหลักของพวกเขาอย่างทางเทิร์นคูปไมเนอร์แล้วโรมาโนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา เข้าใจว่าข้อเสนอที่ตัวเลข สี่สิบห้า ล้านยูโรได้ถูกยื่นไปอยู่บนโต๊ะเจรจาสำหรับมิดฟิลด์ดัชแมนรายนี้ ตัวของคูปไมเนอร์เองก็บรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางยูเวนตุสได้ตั้งแต่เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วดังนั้นมันขึ้นอยู่กับการเจรจาระหว่างสโมสรเพราะทางอัตแลนตาเองก็มีการเรียกค่าตัวที่สูงมาโดยตลอด ไหนๆก็เคลียร์ประเด็นข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องการเสริมทัพในแผงมิดฟิลด์ของเรากันไปแล้วหนึ่งข่าว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่ขยับมาเป็นทางชูเอาเนเวส มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทางเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้ากันบ้าง เมื่อเขาก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักสำคัญให้กับทีมชุดใหญ่ของพวกเขา ทั้งๆที่เพิ่งจะมีอายุได้เพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้น จนกลายมาเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป และแน่นอนว่าหนึ่งในสโมสรเหล่านั้นที่ถูกเชื่อมโยงเข้ากับตัวของนักเตะก็มีชื่อลิเวอร์พูลของเราติดร่างแหไปด้วย แต่ก่อนหน้านี้ช่องของเราก็เคยนำเสนอไปแล้วตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าทีมที่กำลังจะได้ตัวเขาไปครอบครองก็คือ เปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์แมง สโมสรเงินถุงเงินถังจากศึกลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศส เมื่อตัวของนักเตะก็เตรียมเดินทางไปที่กรุงปารีสเพื่อปิดดีลการย้ายทีมในครั้งนี้และเข้ารับการตรวจร่างกายกับว่าที่สโมสรใหม่ต่อไป ซึ่งล่าสุดทางฟาบริซิโอโรมาโนเจ้าเก่าหน้าเดิมก็ออกมายืนยันเรื่องดังกล่าวว่ามันเกิดขึ้นเป็นจริงตามนั้น หลังจากทั้งสองสโมสรได้เซ็นสัญญาเอกสารเรื่องการย้ายทีมในเบื้องต้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชูเอาเนเวสย้ายไปปารีสแซงต์แชร์แมง Here we go โรมาโนโพสต์ยืนยันอย่างชัดเจนผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา ทั้งสองสโมสรมีการเซ็นดีลกันแล้ว ค่าตัวจะอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโร บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก สิบ ล้านยูโร ขณะที่ทางเรนาโตซานเชสจะถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางเบนฟิก้าแทน ด้านตัวของชูเอาก็กำลังจะเดินทางไปที่กรุงปารีสเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกาย มันจะเป็นในสัปดาห์นี้และจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ การเซ็นสัญญาคนแรกได้เสร็จสิ้นลงไปแล้ว ทั้งนี้ทางโรมาโน่ยังมีการโพสต์ภาพตัดต่อของเนเวสในสีเสื้อของทางปารีสแซงต์แชร์แมงประกอบข่าวดังกล่าวข้างต้นอีกด้วย มาเคลียร์เรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่ขยับขึ้นมาดูในส่วนของแนวรุกกันบ้าง หนึ่งในคนที่มีข่าวหนาหูกับทีมของเราตั้งแต่เมื่อช่วงต้นเปิดตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็คือคริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลปีกตัวเทพของทางยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดหลังจากเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับต้นสังกัด และการที่ทางลีดส์เองชวดตั๋วเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกก็ทำให้พวกเขามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องขายหนึ่งในสตาร์ดังประจำทีมออกไป เพื่อเป็นการพยุงสถานะทางการเงินของสโมสร ประกอบกับมันก็มีรายงานข่าวออกมาสมทบอีกด้วยว่าตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนใหม่ของทีมเราก็มีความชื่นชมในตัวของทางซัมเมอร์วิลเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วด้วย แต่ล่าสุดทีมที่กำลังจะได้ตัวเขาไปครอบครองกลับเป็นทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดภายใต้การกุมบังเหียนของทางเทรนเนอร์คนใหม่แกะกล่องของพวกเขาอย่างทางคูเลนโลเปตีกีและผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหากแต่เป็นทางฟาบริซิโอโรมาโนอีกเช่นเดียวกันพร้อมกับการใช้วลีเด็ดประจำตัวของเขา คริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลไปอยู่กับเวสต์แฮม Here we go ลูมาโนโพสต์ยืนยันออกมาผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา ดีลสามารถตกลงกันได้แล้วระหว่างทั้งสองสโมสรในแพ็กเกจค่าตัวรวมมูลค่ามากกว่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างๆ ซัมเมอร์วิลได้ตกลงสัญญาระยะยาวและตัวของเขาเองก็ได้พูดคุยกับทางโลเปเตกีก่อนการย้ายทีมในครั้งนี้ด้วยลีดส์ยูไนเต็ดได้ตอบรับข้อเสนอและในตอนนี้เขากำลังจะเซ็นสัญญาแล้ว มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่เราชวดได้ตัวกันไปแล้วหลายคนข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูประเด็นร้อนเกี่ยวกับนักเตะที่เรายังมีโอกาสจะได้ตัวมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางแอนโทนีกอร์ดอนปีกตัวเทพของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่กลับมาเป็นกระแสข่าวกับทีมของเราอย่างหนักอีกครั้งในช่วงรอบหลายวันที่ผ่านมา ล่าสุดทางเอียนดอยหัวหน้าทีมข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้เขียนข่าวพร้อมขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันเลยว่าการย้ายทีมของทางแอนโทนีกอร์ดอนนั้นอาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในตอนนี้หลังจากทางลิเวอร์พูลแสดงออกถึงความตั้งใจอย่างชัดเจน มันเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลเลยนะที่ลิเวอร์พูลหันมาให้ความสนใจในตัวของแอนโทนีกอร์ดอนดอยระบุ ด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองก็ได้ยอมรับเป็นการภายในว่าตัวของปีกรายนี้ต้องการจะย้ายไปร่วมถิ่นแอนฟิลด์และเรื่องดังกล่าวก็จะยังคงไม่จางหายไปในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน มันคงจะไม่ใช่เรื่องที่เซอร์ไพรส์อะไรกับการที่ตัวนักเตะจะมาลงเอยกับทางเดอะเรดในเร็วๆนี้แทนที่จะปล่อยให้มันเนิ่นนานออกไป เส้นทางอาชีพของกอร์ดอนในอดีตที่ผ่านมากับทางเอเวอร์ตันนั้นมันไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาใหญ่โตอะไรเลยด้วยความที่เขามีความเป็นสเกลเซอร์และก็ตามเชียร์ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็ก เจ้าตัวเองก็ไม่เคยปกปิดความปรารถนารวมไปถึงความชื่นชมที่เขามีต่อสโมสรของเรานั่นทำให้การดำเนินการในการคว้าตัวกอร์ดอนนั้นสมเหตุสมผล ไม่ใช่แค่เพียงเพื่ออนาคตในระยะยาวของทางลิเวอร์พูลเท่านั้นแต่มันยังมีความเป็นไปได้มากขึ้นในประเด็นอื่นๆอีกด้วย ในตอนนี้นิวคาสเซิลก็ได้เคลียร์ประเด็นปัญหาในด้านการเงินไปแล้วมันทำให้พวกเขาสามารถหาตัวตายตัวแทนของเขาได้ ริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลก็บอกเองว่าสโมสรจะเริ่มดำเนินการเรื่องการเสริมทัพในเดือนสิงหาคมนี้ในตอนนี้ไพ่ทุกใบได้ถูกหงายหน้าออกมาบนโต๊ะหมดแล้ว หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการไล่ล่าตัวนักเตะใหม่กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรากลับมาดูเรื่องอนาคตของหนึ่งในอดีตผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของเรากันบ้าง เขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรา หลังจากเขาเพิ่งวางมือจากการกุมบังเหียนที่แอนฟิลด์มาจบการแข่งขันในฤดูกาลที่ผ่านมา ก่อนจะส่งไม้ต่อให้กับทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือดัชแมนเข้ามาสานงานต่อ หลังการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้น คล็อปก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับหลายสโมสร และรวมถึงการโยกขึ้นไปคุมทีมชาติอีกด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทีมชาติอังกฤษที่กำลังมองหาคนเข้ามาทำหน้าที่ต่อจากทางเกรตเซาเกตที่วางมือไปหลังจากนำทีมจบเป็นรองแชมป์ในการแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบสี่ แต่ล่าสุดตัวของคล็อปเองก็ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้และเปรยอนาคตว่าอาจจะไม่รับงานคุมทีมอีกหลังจากผ่านประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการคุมทีมลิเวอร์พูลของเรามาแล้วและเจ้าตัวก็เพิ่งจะรับงานเป็นทูตกิตติมศักดิ์ของสโมสรเมื่อเดือนที่แล้วอีกด้วย จากสิ่งที่เป็นอยู่ในวันนี้มันจบลงแล้วนะสำหรับการทำหน้าที่โค้ชของผมคล็อปกล่าว ผมไม่ได้ตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นมันเป็นการตัดสินใจโดยปกติเพราะผมผ่านการเป็นโค้ชให้กับสโมสรที่ดีที่สุดในโลกมาแล้ว บางทีเราอาจจะกลับมาคุยกันใหม่ในช่วงหลายเดือนข้างหน้าผมยังคงต้องการทำงานในส่วนอื่นๆของฟุตบอลผมยังสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนด้วยประสบการณ์และ connection ของผมมาดูกันว่าผมจะทำหน้าที่อะไรได้อีกบ้าง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ